เผิ่งเด้อครับพี่น้อง เผิ่ง
โอ้ย
เอ้ย แม่มันนี่ตอดแล้วแม่หนึ่งหั่น มาหาพระเอก <laughs> เพิ่นว่าฮังมิ้มครับ บ่แม่นฮังเผิ้งดอก แต่ว่านำผมแล้วแม่หนึ่งหั่นนี่ ห้ามนี่ สิได้จักฮู้จักตอด คือเผิ้งบ่เว้ย
มิ้ม เผิ้งสิตัวน้อยปานนี้บ่คือบ้า
เอ้า มิ้มก็มิ้มซะ แต่ว่ามันมีแม่เผิ้งนำอยู่ บ่จัก มันจักตอดข่อยว่าหั่น เผิ้งเดือน 5 มื้อแลงสิมาปัดเอาอยู่บ่จัก
หาโครงไก่มาต้มดีกว่าเว้ย ต้มสดหอม
โครงไก่นะต้ม
เออ มันดีจัง